สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้เราก็จะมาใช้ตัว Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ซึ่งชื่อที่ใช้เรียกของ Gundam เครื่องนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยครับ อย่างถ้าเป็นใน Wikipedia เนี่ย เขาจะลงไว้เลยว่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด คือมีสองคำนะ หรือว่าสามารถเรียกว่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด เฉยๆก็ได้ หรือจะเป็น เอฟ เก้าสิบเอ็ด Gundam ก็ได้ หรือจะเป็น Gundam Formula เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด อย่างที่ในเกม Battle Alliance เอามาลงไว้นะครับ นักบินที่ขับเนี่ยคือ ซีบุ๊ก อาโน ส่วนคนที่สร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือบริษัท Anaheim Electronics นะ ที่เป็นเจ้าใหญ่ของซีรีส์กันดั้มเลย เป็นการพัฒนาต่อมาจาก เอฟ เก้าสิบ วี Gundam เอฟ เก้าสิบ วี เอส บี อาร์ Type นะ วี เอส บี อาร์ ย่อมาจาก Variable Speed Beam Rifle ส่วนระบบที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้เนี่ยโดดเด่นกว่า Mobile Suit ทั่วไปก็คือระบบ Bio Computer นะ ที่ช่วยสนับสนุนนักบินในทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่หรือว่าการคำนวณอะไรก็ตาม แล้วก็จะมี Biosensor ที่เอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มปฏิกิริยาตอบสนองของหุ่นให้สอดคล้องกับนักบินนะ แถมยังมี Psycho Frame ด้วย บวกกับ Heat Radiation Fin ที่จะทำให้การเคลื่อนไหวมีความสมดุลมากขึ้น ซึ่ง Heat Radiation Fin เนี่ยก็คือเห็นสามขีดตรงเกาะไหล่ของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ไหมครับ เนี่ย พวกนี้คือ Heat Radiation Fin นะ ที่เอาไว้ปรับสมดุลให้กับตัวเครื่องของ Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ระบบของ เอ็ม อี พี อี ซึ่งย่อมาจาก Metal Payoff Effect นะครับ เป็นระบบที่ทำให้ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ราวกับแสงเลยทีเดียว แต่ว่าการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วมากเกินไปเนี่ยจะก่อให้เกิดความร้อนมาก ก็เลยต้องมีระบบ เอ็ม อี พี อี เนี่ยเอาไว้ช่วยในการระบายความร้อนออกจากตัวหุ่นอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้เป็นความเร็วที่หุ่นทั่วไปเนี่ยแทบจะเรียกว่าจับตามไม่ทันเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าความเร็วของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยมันเหนือล้ำขนาดไหน ซึ่งตัวเกมของ SD Gundam Battle Alliance เนี่ยสามารถสื่อความเร็วของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ออกมาได้น่าพึงพอใจมากๆเลย ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะ อ่ารอบนี้ Wingman เนี่ยผมจะเลือกสองคนนี้ก็คือ คนทางซ้ายเนี่ยคือคามิลบิดันนะครับ จากภาคเซตานะ เซตากันดั้มก็คือขับกันดั้มนั่นแหละเซตากันดั้มเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยคือเซซึนะ เอฟ ซี เอ ที่ขับ เอ็กเซียรีแพร์ สองนะครับ
ペガサス級ごばん艦グレイファントムを中に入れろ。
ส่วนพื้นที่ก็เป็นของภาค Pocket
モビルスーツが接近するようならジムとガンキャノンで防衛ラインを張る。
ฉากที่บอสเป็นแคมเฟอร์นะ
行けます。そちらの準備は大丈夫ですか？
セツナ F 星よ、しばし共闘させてもらうぞ。
スカーレット隊。
นี่นะครับ ถ้าโจมตีก็จะมีอาวุธหลักก็คือมีปืน beam rifle ยิงได้ทั้งหมดแปดนัด
ここ、ワイズマン伍長たちと戦った頃にもね。夜間戦闘だなんて。あのブレイクミッションからむいかほど前、
แล้วก็มีเป็น beam bazooka กับ
ルビコン作戦が今まさに行われてね。
ปืนวี เอส บี อาร์
じゃあ、
ส่วนท่าฟันเนี่ยอ่ะหนึ่ง
今日はサイクロプス隊は。
สองครับ
うん。
ฟันได้แค่สอง combo เท่านั้นนะ
一人を残して、
หนึ่งสอง แล้วก็ท่าประชิดพิเศษเนี่ยจะเป็นท่าควงที่เป็นเหมือน signature ของ
最後の戦いを迎えるはずなんだけど、おかしいよ。
เอฟ เก้าสิบเอ็ด เหมือนกัน
ルビコン作戦にこんな戦力を割けるわけない。
แล้วก็อันนี้คือท่าปืน ก็ปืน beam
レイク現象の影響は
rifle ธรรมดา
間違いないね。
แล้วก็อันนี้เป็น
小隊長さん、
beam bazooka ยิงแล้วระเบิดได้ด้วย
新型ガンダムを探して。
民間人、民間施設への被害は出すな。
ฟันสองทีแล้ว combo ด้วยท่าโจมตีประชิดพิเศษก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้วี
ジロンのモビルスーツが入り乱れてる。
เอสบีอาร์คือการยิงปืนจากตรงบ่า
私たちが止める相手は
ไอ้ตรงปีกของตัวหุ่น
ケンプファーのみ。え？
แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่โดน
戦士とか
ก็เลย
講師、強襲特化の自作型モビルスーツだよ。
ดูเอ๋อไปเลย ทำให้ไม่เห็น damage นะ เดี๋ยวจะ
ルビコン作戦は潜入工作と
พอ reload เสร็จเดี๋ยวจะยิงให้ดูอีกทีนะ อ่ะเนี่ยฟันหนึ่งสอง
密かに持ち込んだモビルスーツでの二面作戦だからね。
แล้วก็ combo ด้วยท่าโจมตีพิเศษระยะประชิดนะครับ
じゃあ、その先にニュータイプ用ガンダムがある。
ส่วนอันนี้คือวี เอส บี อาร์ เดี๋ยวเล็งยิงตัวนี้นะ
そういうこと。
ความแรงก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย
一直線に目指していくだよ。
อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาลองดูฟัน ฟัน ยิง ฟัน ฟัน beam bazooka ให้ระเบิด beam bazooka เนี่ยมันระเบิดรอบตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้สำหรับกวาดศัตรูด้านข้างได้ เดี๋ยวเราจัดการพวกศัตรูเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วของการเคลื่อนที่ของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะ โอเค ศัตรูตรงพื้นที่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ boost จากถนนตรงสุดปลายนู้นนะ แล้วก็ให้ดูครับ ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ผมลงเป็น Freedom กับ Exia ไว้เนี่ย จะรู้เลยว่าความเร็วในการบินของ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ย ค่อนข้างจะสูงมากเลย คือความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เยอะมากๆ บินซ้ายขวาก็ยังเร็วเลย แล้วก็คล่องแคล่วมาก เป็นระบบที่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยโดดเด่นที่ตรงไหน ซึ่งส่วนมากเกม Gundam เนี่ย ที่เป็นแนวแบบแอคชั่นพวกนี้เขาจะไม่ค่อยแสดงให้เห็นว่าโดดเด่นตรงไหน ซึ่งความเร็วเนี้ยมันช่วยเราได้เปรียบมากเลย เวลาสู้กับพวกบอส เพราะทำให้เราหลบการโจมตีได้ง่ายมากๆเลย ส่วนเดี๋ยวผมจะใช้ Special Move ให้ดูนะ Special Attack ที่เป็นการเปิดระบบ เอ็ม อี พี อี เสริมความเร็วให้กับตัวหุ่น ก็ยิ่งทำให้เร็วขึ้นไปอีก บีมบาซูก้าเนี่ย ที่ระเบิดเนี่ยก็ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสติดเบรกได้เยอะมากๆเพราะว่าลดค่าเบรกของฝ่ายตรงข้ามสูงมากเลย ดันบินตาม เอฟ เก้าสิบเอ็ด ที่เป็นตัวจากภารกิจโอลมานขึ้นไปไปรันภารกิจอีกอันหนึ่งแล้ว
いたエムエスじゅうはちイーケンプファー。
นอกจากความเร็วที่สูงแล้วยังมีอุปกรณ์รักษาได้ถึง
強襲型のキーボードか。
ห้าอันเลยนะเพราะว่าเป็นสาย
ルネイさん、通信を傍受したよ。
shooter นี่ครับเวลาเป็น M เอ็ม อี พี อี เนี่ยเราจะใช้ วี เอส บี อาร์ สองกระบอกในการยิงแทนนะ จากปกถ้าเป็นเบอร์ปกติเนี่ยจะ
潜入工作班も動いてるね。
ยิงได้แค่ ฝ่ายเดียวปีกด้านเดียวนะแต่ถ้าเป็นวี
ワイズマン部長さんも
เอส ตอนเป็นเปิดเอ็ม
機内にいるはず。
อี พี อี เนี่ยเราจะยิงได้สองเลย
反対です。コロニー内で戦うなんて。
แล้วก็การฟันระยะประชิดเนี่ยจะเพิ่ม combo ขึ้นมาเป็นสี่ combo
狙いはやっぱり
ก็สามารถฟันแล้ว
アレックスなの。
combo ได้เนี่ยครับจะติดเบรกง่ายมาก ทำให้เราสามารถ combo ต่อเนื่องได้เยอะ เป็นหุ่นที่ทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายมากสำหรับคนที่ หลบศัตรูไม่ค่อยพ้นเนี่ยถ้าใช้ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยเปอร์เซ็นต์หลบพ้นจะสูงมากๆเลย
敵モビルスーツまた増援。小隊長さん、
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเอฟ
なんとか踏ん張って。
เก้าสิบเอ็ด เหมือนกันเขาก็เร็วไม่แพ้เราเหมือนกันนะ
ちょうど酔いが回ってきたぜ。問題ない。
เดี๋ยวเราไปเคลียร์พวกตัวเล็กก่อนนะเพื่อที่จะให้เพื่อนเราเนี่ยมาช่วยสู้กับบอสได้ง่ายๆบอสตรงนี้เขาเป็นบอสพิเศษนะอุ้ย ล่วงเลยยิงแรงมาก เขาเป็นบอสจาก โหมด ของโอลหม่านทำให้เลเวลค่อนข้างจะสูงมาก เราโดนยิงนิดๆหน่อยๆก็คือ ล่วงได้ง่ายๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องให้พรรคพวกเรามาช่วย เปิดระบบ เอ็ม อี พี อี ด้วย Special Attack อีกทีหนึ่ง อ่ะ ก็จะทำให้ความเร็วของเราสูงขึ้นอีก
終わりはしない。
こんな中立コロニーにジオンが仕掛けてくるなんて。
เดี๋ยวเราจะใช้ skill เฉพาะตัวของ
ここでアレックスを失うわけにはいかないのよ。
สาย shooter นะเพื่อเพิ่มกระสุน เป็น trick การเล่นที่ทำให้เรามีกระสุนในการยิงได้มากขึ้น
ニュータイプ専用ガンダム、
ก็คืออ่านเนี่ยผมยิงนะยิง
いかつい体つきね。いや、あれはね。戦わなければもっと多くの人が死んでしまう。
เดี๋ยวผมจะยิงให้หมดเลยนะเนี่ยกระสุนทุกอันเลย
クリスチーナ・マッケンジー中尉、こちらスカーレット隊、
แล้วเราก็จะใช้ skill พิเศษเนี่ย
援護します。
ของ shooter ในการเสริมกระสุนขึ้นมานะทำให้เรายิงได้ต่อเนื่องมากขึ้น เป็นวิธีที่จะทำให้พวกสาย shooter เนี่ยมีกระสุนใส่ยิงใส่ศัตรูได้มากขึ้น ซึ่งใช้หลอด skill ที่อยู่ด้านล่างหลอดเลือด หลอดเลือดจะเป็นสีเหลือง หลอด skill จะเป็นสีน้ำเงิน คือใช้หลอด skill ครึ่งหลอด เราก็จะสามารถยิง กระสุนกลับมายิงเพิ่มได้ เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะมีผลเยอะเลย แล้วก็อย่างที่ผมได้เน้นย้ำไว้ในทุกๆการอัดนะครับ ว่าเราไม่ควรยิงกระสุนจนหมด ไม่ควรปล่อยให้ติด reload แดงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การ reload ของเราช้า แล้วก็จากที่ผมสังเกตมาที่ไปเล่นมาเนี่ย กระสุนที่เหลืออยู่ของเรา มันแยกนะครับว่า ปืนนี้กระสุนเหลือกี่นัด
来い。
ถ้าเรายิงน้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ reload กลับมาได้เร็วขึ้น อย่างสมมุติกระสุนมีสาม ถ้าเรายิงไปแค่นัดเดียว
今逃げたら
เราก็จะใช้เวลาในการ reload
大事なものを失ってしまうから。
น้อยลงนะครับ เพราะว่ามัน reload เป็นนัดๆเอาเลย เพราะฉะนั้นยิ่งเรา
止めだと思ったら
ยิงแบบใช้กระสุนไปมากเท่าไหร่
外部装甲だったの？
เราก็จะยิ่ง reload ช้า
チョバブアーマーだよ。
ขึ้นเท่านั้น
顔にもつけとけばいいのにね。
อุ๊ย ร่วง
出来損ないめ、俺が始末してやる。
บอสเขา
こいつが動いてる。
เป็นเอฟ เก้าสิบเอ็ด เหมือนกันแข็งแกร่งจริง
隊長たちはやられたのか。
正しいことなんてどこにもない。
ๆรอบนี้ผมต้องคอยแนะนำด้วย
自分にできることをするだけよ。サイクロプス隊の作戦は失敗。
ยิง beam พยายามยิงเป็น combo ไว้ครับ
じゃあワイズマンごちゃんは？
อย่างแบบยิง beam สาม
大丈夫、
แล้วก็
脱出してる。
อาเปลี่ยนไปยิงปืนอื่น
彼はこの後ザクに乗るに決ま。
ไม่ควรจะใช้ให้หมดในทีเดียวนะครับ
そうか、前のブレイクミッションに繋がっていくのね。最後の戦いはバーニーのものだから。
スカーレット隊全滅。あ、いえ、一部隊のみ残存。
え、もしかして私たちだけ？そういうこと。ガンダムを援護しよう。
จะต้องเน้นการใช้ระบบของ เอ็ม อี พี อี และถ้าใช้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีกระสุนให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้นะครับ ยิงถ้ายิงโดนเต็มๆเนี่ยมันจะแรงมากเลย ทำให้ศัตรูติดเบรกได้ง่าย พอถึงเวลาเราก็ต้องหลบมา reload หน่อย อุ๊ย เรียบร้อย ร่วงเลย ตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด นี่ผมยังเลเวลแค่ ยี่สิบ นะ มาเจอกับ พวกบอสของโอลามานเนี่ย มันก็เลยสู้ยากมาก แล้วก็หวังพึ่งให้วิงแมนเรามาช่วยชุบให้บ้าง แต่ว่าถึงเขาจะมีความเร็วสูงเนี่ย Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องแลกไปด้วยความเปราะบางของตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นโดนอะไรนิดๆหน่อยๆนี่ก็แทบจะร่วงเลย เหมาะสำหรับคนที่ปฏิกิริยาตอบโต้ไว เน้นความพลิ้วในการต่อสู้ โอ้ เดี๋ยวตอนสู้กับแคมเฟอร์เดี๋ยวผมจะ ไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ จะใช้สมาธิให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราสู้แบบเน้นการใช้สมาธิการใช้ความว่องไวในการต่อสู้เนี่ย ผลที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไง ปกติการจะปลด
小隊長すご
เอฟ เก้าสิบเอ็ด
い。
ก็ต้องมาเล่นที่ด่านนี้นี่แหละครับ
ケンプファー以外のモビルスーツを全て撃破。
เพื่อที่จะปลด เอฟ เก้าสิบเอ็ด ออกไปใช้
まるでニュータイプだよ、小隊長さん。
ก็คือต้องมาสู้กับตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด เพื่อที่จะปลดเอา เอฟ เก้าสิบเอ็ด ไปใช้
もうやめて。
直撃させる。まずい。
さすがだな。
もう手加減はしねえ。本気でやらせてもらおう。
もう終わ
俺の底力ってやつを見せてやる。へへ、一気に酔いが冷めちまったぜ。
これはどうだ。
これからが本当の戦いってやつだ。
ケンプファーのパイロットってこの状況でも全然焦ってない。
ミーシャことミハイル・カミンスキー中尉。特殊任務班の大ベテランだもの。当然だよ。対するエヌティーワンは、ガンダムとはいえ、テストパイロットのマッケンジー中尉さん。
注意、無理はしないでください。私たちがフォローします。やらなきゃいけないの。どんなことをしてでも止めてみせる。
そろそろ
ถึงเราจะล้มแต่เราก็ยังสามารถส่งวิงแมนไปเล่นงานฝ่ายตรงข้ามได้นะ
敵の撃破を確認。やったわ。小隊長お疲れ様。
จะเอา เอฟ เก้าสิบเอ็ด มาโชว์เท่
これであとはクリスマスを待つだけね。
กลายเป็น โดนอัดซะน่วมเลย
ううん。これで全てのミッションは終わりだよ。ブレイクアウトしよう、ユノ姉さん。
ช่วยรักษาเราที
え？でもワイズマン伍長は？戦うのはまさかマッケンジー中尉と？
โอ้โหวิงแมนรู้หน้าที่ เป็นเอไอที่ใจดีมาก
歴史は正しく流れるよ。このコロニーに核が漏れることもない。
เราอยากไปเก็บของแล้ว
つまり
อือ
やっぱりガンダムは
นึกว่าจะต้องเสียเปล่าซะแล้ว
負けるの？
よくやった。ミッション完了だ。
เป็นหุ่นที่เน้นความเร็วในการต่อสู้นะเป็นสายยิงที่เน้นความเร็ว ความพริ้วจะต้อง นำ เพราะว่าไม่เน้นเกราะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกด่านหนึ่งนะ รอบนี้ อ่ะ รอบนี้เราไปสู้กับบิ๊กแซมกันแล้วกัน ปกติหุ่นที่มีแต่ beam เนี่ย จะไม่แนะนำให้สู้กับพวกที่มี eye field นะหรือว่าเกราะป้องกัน beam นะ อย่างบิ๊กแซมเนี่ยก็มี แต่ว่า skill นักบินของผมเนี่ยติด
カニーユです。
การเจาะทะลวงไว้
援護は任せてください。
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสามารถเจาะเกราะของพวกที่มี eye field ได้
刹那不正
แต่ถ้าเป็นปกติไม่แนะนำให้ใช้มาสู้นะ
しばし共闘させてもらうぞ。
ถ้าไม่มี skill นั้นติดไว้ เพราะว่าจะทำให้คุณทำ damage บอสไม่ได้
このビグザムは長距離ビームなぞ
เนี่ยเขาจะมีเกราะพวกหุ่นตัวใหญ่ส่วนมากเขาจะมีเกราะสำหรับกัน beam อยู่แล้ว
でも多く地獄に
ควรจะเอา อาวุธกายภาพมายิงนะ พวกที่เป็นกระสุนแบบปืนกล ปืนใหญ่จรวดอะไรพวกนี้นะ
の下か対空防御。まだまだ。
สำหรับบางคนที่ เห็นแววแล้วน่าจะแบบ combo ด้วยวิธียังไงอะไรได้ก็เอาไปทดลองกันได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น หรือแบบไม่ได้ รอบรู้เยอะแยะมากมาย ก็เป็นแค่คนเล่นธรรมดาคนหนึ่งครับ
アムロ少尉さん、あのモビルアーマーのところまで援護します。
了解、頼みます。
อืม ฟันได้สองทีนะ เหมือนเดิม อ่า ฟันสองทีแล้ว dash ออกข้างก็ได้เหมือนกัน
今のはビグザム。
วิธีการ
アムロ少尉が落としたの？
เพิ่ม hit combo อย่างง่ายๆนะ
ホワイトベース隊の
อ่าเนี่ยฟันหนึ่งสอง dash ออกข้าง
スレッガー・ロー中尉だよ。
หนึ่งสอง dash ออกข้าง
彼がコアブースターで特攻したんだ。
ก็จะเพิ่มฮิตได้
特攻？
史実ではガンダムがとどめを刺すはずなんだけど、ジオンの軽巡洋艦が地表近くまで降りてきてる。
あれはミサイルね。もう撤退は始まってるのに。
小隊長さん、
โอ้ยโอ้ย
できたらでいいから撃沈して。
ฟันแล้วก็
巨大モビルアーマーのビームバリアを破るには
ใช้ท่าโจมตีประชิดพิเศษคอมโบต่อ
直接攻撃しか。
モビルスーツを発進させろ。
かわせる、やらせるか。直撃させる。当てる。そこ。
ฟันเป็น combo เป็นเซต
こいつら
หาวิธีปั่น combo ได้เต็มที่ครับเกมนี้ แต่ว่าเราก็ควรจะระวังเรื่อง booster ด้วย ไม่ใช้จนหมด ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนแทน
これはどうだ。巨大モビルスーツ、強力な磁界を発生させています。
ミサイルだ。ミサイルで攻撃しろ。
そこ、直撃させる。
นะครับยิงแล้วก็ combo ด้วย วี เอส บี อาร์ ก็ได้ อ่ายิงปืนหนึ่งสอง หนึ่งสองสามแล้ว combo ด้วย beam bazooka ก็ได้เหมือนกัน อ่าหรือจะเป็น เดี๋ยวผมไม่ reload แป๊บนึงนะอ่า หนึ่งสองสาม beam bazooka แล้ว วี เอส บี อาร์ ก็ได้ มีวิธีการยิงเพื่อต่อ combo ค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด ปาดจากใต้ยานเอา <laughs> ไม่ได้ โอเค ปกติผมไม่ได้ถล่มยานเลยนะเนี่ย รอบนี้ได้ถล่มยานด้วย มีฝั่งนู้นอีก เราต้องไปเก็บให้ครบครับ อย่าปล่อยมันทิ้งเอาไว้ การฟาร์มเนี่ย เราต้องพยายามแบบหาหุ่นศัตรูแล้วก็เก็บให้หมด เราจะได้ได้เงินเยอะๆ เวลาจบ
押されているのか。
ด่านไปนะ ค่า signature ของเขามาอยู่ที่การโจมตีพิเศษนั่นเองของตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตรงแถวนี้ไม่มียาน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปสู้กับบิ๊กแซมเลย นี่ไง เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะติด มันจะติด ไอฟิล ทำให้เราทำ damage ไม่ได้ ใช้ระบบ เอ็ม อี พีอีต่ออีกแล้ว
モビルスーツ隊へ、こちらホワイトベース隊。残存戦力を集中させてください。
みんなにソロモンに残された最大戦力はこのビグザム。倒せればこの攻防戦に勝てるよ。
เนี่ย เวลาใช้ เอ็ม อี พี อี จะได้ฟันเพิ่ม เพิ่มคอมโบได้นะฟันได้สี่ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการฟันรัวๆ
かわせるか。その程度。
なんて攻撃力。
やっぱりただ大きいだけのモビルアーマーじゃなかっ
นะครับมันจะต่อคอมโบได้ค่อนข้างมากเลย ถ้าเรารู้วิธีกดนะ แต่ว่าฟันฟันยิง ฟันฟัน ฟันฟันใช้ท่าพิเศษเนี่ยนะครับ
そんな重力波で運用なんてできるの？
หันมานี่หันมานี่
最終目的は南米ジャブローへの降下だからね。
あ、そうか、アプサラスも同じ。
僕は自分のできることをやるだけだ。
อุ๊ย อื้อหือ เจออุปกรณ์ต่อต้านอากาศยานเข้าไป
終わりはしない。これはどうだ。当たれ。そこ
นี่ขนาดผมมีเจาะนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยอย่างที่ผมบอกว่าไม่แนะนำเลยสำหรับการเอาหุ่นที่ต้องใช้บีมเป็นหลัก มาเพื่อมาสู้กับหุ่นป้องกันบีมไม่แนะนำนะ
直撃させる。そこ、これはどうだ。
この程度。当たれ。全力で。
私は軍人だ。ザビ家の伝統を作る軍人だ。死にはせん。
さすがドブルザビ中将様。簡単にはいかないね。
これが僕たちが戦っている敵。
そして我が妻ゼナ、そしてミネバのためにも決して負けるわけ。た、たかが一機のモビルスーツにこのビグザムがやらせるか。やらせはせんぞ。貴様らごときモビルスーツにジオンの栄光をやらせはせん。この俺がいる限りはやらせはせんぞ。
何者なんだ。
何？
เรียบร้อย
あ、姉上、
เงียบไปเลยนี่คือ <laughs> ต้องใช้สมาธิในการต่อสู้นะครับ เพราะว่า บอสมันกันบีมได้ถ้าประมาทเนี่ยอาจจะโดนเล่นงานได้ง่ายๆ
か、勝ったのか。スレッガー中尉、
ก็เป็นอันจบไปเรียบร้อยนะครับกับ
やりました。
ジオン軍撤退していきます。
gameplay ของ
残存部隊は周囲の警戒に当たってください。
Gundam F เก้าสิบเอ็ด
アムロ少尉、小隊長、本当にお疲れ様でした。
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ
スレッガー中尉の仇、
สำหรับใครที่อยากเอาไปสาน
取りましたね。
ありがとう。
ต่อมีวิธีการ combo ดีๆ
未来さんにも伝えないと。
ก็เอามาบอกกับเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับ
ユノネルさん、ブレイクアウトしよう。
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแค่ gameplay ของผมคนเดียวนะ
これでチェンバラ作戦終了だからね。
แต่อาจจะมีคนที่หาวิธี combo หรือหาวิธีเล่นได้มากกว่านี้นะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกม อย่าลืมทำ quest ประจำวันที่ได้รับจากคนรอบข้างให้สำเร็จลงด้วยนะครับ จะได้มีความสุข ทั่วๆกันเนาะ ก็ไว้เจอกับตัว gameplay ในรอบต่อไป มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรที่ผมจะเอามา สำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย